ถ้าตัวไหนที่นั่งจ้องอยู่ที่เราเคยเห็นนะครับ ที่ ไปซื้อมากับอาจารย์ท่านอื่นๆ เราไปเห็นแล้วเขาทำเขาเขาเคยเล่น แต่บางทีเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเยี่ยมป๋านะครับป๋าเลนะครับ สายภูเขานะครับ ภูเขาหนาวที่สุดของประเทศไทยนะครับ ภูเรือครับ โอ้โห แก้วมังกรเยอะผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ดงนะครับ ดงแก้วมังกรนะครับมันหวานทั้งนั้นเลยวันนี้ป๋าได้จัดเตรียมแก้วมังกรไว้ให้จักรพงศ์นะครับ ฝากจักรพงศ์โอ้โห ดู ไม่ใช่หลายสิบโลอยู่เนาะป๋าเนาะเออสองถุงปุ๋ยเนาะ
ประมาณ
ประมาณสองถุงปุ๋ยก็เยอะพอสมควรนะครับ เป็นแก้วมังกรสีนะครับ
ลำไย
พัน
ลำไย
พันใหญ่สีแดงดำใหญ่ด้วยแกก็มาฝากนะครับ มีแต่แนวมาฝากจักรพงศ์ไม่มีแนวมาฝากเลยมีแต่หัวใจมาฝากป๋า <laughs> เอาโอเคครับวันนี้มาเจอปรมาจารย์แล้วนะครับ ทางด้าน นกเขาของเรานะครับ เป็นสายภูเขาแท้ๆนะครับเขาเขาป่าทึบจริงๆนะไม่ใช่ว่าภูเขา เราไป ต่อตามนั่นเนาะป่าเนาะตามซอกเขาผมก็เคยไปแถวบ้านผมก็มีเพชรบูรณ์ก็มีภูเขา
โอ้ย
แต่ไปไม่ลึกเหมือนแกหรอกแกเข้าไปถึง หลังเขาชั้น ป่าที่เขาทำได้เนาะในในภูเขาเนาะ
นาเฮวนะ
ครับ
นาเฮวด้านซ้ายไปหมดเลย
นาแห้วด่านซ้ายภูเขาทั้งนั้นครับ แกไปหมดนะครับ ก็ อย่าลืม พี่น้องที่เห็นป๋าเลใน YouTube ก็อย่าลืมเม้นมาหน่อยนะครับ พี่น้องอยู่ทางไหน บอกจักรพงศ์ได้เลย บ้านจักรพงศ์กับบ้านป๋าเลก็ไกลกันแค่ สองสามร้อยโลนะครับ ก็มาหากันนะครับนานๆมาทีหนึ่งปีหนึ่ง ปีกว่าแล้วเนาะ
โอ้แม่นแม่นบ่สอง
สอง สองปีเตี้ย
สองสามปีแล้ววะ
ป้าปานนั้นหรือเปล่า
บ่ได้มาหากันนะ
อืมโอ้ยสามปีหรือโอ้เมียนอีเมียนแท้ๆนะ
โอ้ยบ่ซะเนาะ คันบ่ทักไปบ่ซึรู้จักว่า
เออ
หยังเลยยังบ่หยัง
เออจากว่ายังว่ายังเตี้ย
<laughs>
อัน แมนแท้ๆตอนนั้นมาลูกไผ่กำลังท้องอยู่
แม่น
เออกำลังท้องมาเนี่ยลูกมันใหญ่สามปีแล้ว
แม่นโอ้ประมาณ
เออ ประมาณนี้เราป้าโตคือแป๊บเดียวเนาะ พืชเดียวปะ
เฟรมมาคิดถึง
อ่าเฟรมเฟรมก็คิดถึง
ป๋านะครับ
เออ
อันตาเลอยู่
ได้ยินเสียงน้อยบ่
ลูกชายใหญ่
น้อยๆจิๆน่ะ
ครับ อ่ะวันนี้ก็มาคุย เรื่องการต่อนกนะครับป๋าไป ยังไงบ้างนะครับ ไปยังไงบ้างเอ่อคุยให้น้องๆ เอฟ ซี มือใหม่นะครับ ที่ไปต่อนก เอ่อภูเขานก ตามซอกเขานะครับ เป็นยังไงอันตรายแบบไหนนะครับป๋า ลองเล่าให้ฟังสิถ้าเวลาไปต่อ เอ่อเราควรระวังแบบไหนเหยี่ยวภูเขาก็ยิ่งเยอะเนาะเหยี่ยวเยอะวะ
โอ้ยตายไปหลายแล้วนกนะ
เออนั่นแหละเราระมัดระวังแบบไหนป้องกันแบบไหนครับ
มัน มันหน้านี้นกกระปูด
เออนกกระปูด
เหยี่ยวเหยี่ยวมัน บ่ให้แล้วว่ายังไง
เอ่อ
บ่ลูกลูกมันใหญ่หมดแล้ว
เอ่อเหยี่ยวไม่ไม่ไม่น่ากลัวแล้วช่วงนี้ลูกมันโตแล้ว
กาเบาก็บ่น่ากลัวแล้ว เออกาเบาก็บ่
กาบอกก็ไม่น่ากลัวช่วงนี้คือนกกระปูด
กระปูด นี่อันตราย
ไอ้ปูดตาแดงนะครับอันตรายนะครับ
อันนี้ต้องที
ก็ พะเนียดต้องทีนะครับ
แต่แสงขนาดนี้พอดี
เออพะเนียดก็สวยนะ
ห้องลูกน้อง
โอ้ของน้องๆทำ
บ่แล้วก็สั่งมาได้แม่
โอ้สั่งป่าทำให้เออครับ
แม่นแล้ววะ บ่อันสั่งมาแต่เพิ่นก็เอามาให้
โอ้ครับครับครับ
จักเท่าใดบ่จักมัน
อืมก็เอ่อให้ป้องกันนกกระปูดเนาะช่วงนี้เนาะ
นกกระปูด
ตรงไหนที่น่ากลัวที่สุด
เออ
ตรงมองไหนน่ากลัวที่สุด
นกกระปูดนะ
นกกระปูดครับ
มันต้องอยู่ตามริมน้ำพวกตามห้วยตามห้องนี้อันตราย
เออดื่มน้ำ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เนาะครับเราต้องไปต่อตรงไหนที่จะปลอดภัย
เออ ปลอดภัยก็ต่อที่แทนๆสิ
ที่เป็นแปลนเนาะเออไอ้ต้อง
เออ แล้วอย่าต่อสูง ต่อนกเขาเนี่ย
เออ ครับไม่ต้องต่อสูงสูงมันไม่เหมือนแต่ก่อน
เนี่ยเบิ่งเบิ่งเช้าผมนะ
เศร้าก็แค่สองสามเมตร
บอกผมเอาเอาแค่สองอัน
ครับสองสองท่อนพอครับอืมครับครับตามๆพอ
สองก็พอ ต่ำๆ ตายหมดนกอ่ะ
อัน ต้นสะเดา ต้นสะเดาน้อยการให้เขาเนาะให้กระโพดเหมาะกันนะ
โอ้ยเหมาะ เหมาะนะ
เออนั่นแหละ เอานี่แหละครับวิธีต่อนะครับแล้วนกเนี่ยรวบไปเลยหลายอย่างนกเนี่ยนกต่อนี่
เออ
แปลว่าลักษณะแบบไหนต่อดี ต่อหมาน
นกตัวมัน
เออแบบไหนเวลาเราไปต่อนี่นกเล่นสไตล์ไหน เสียงไหน
ส่วนมาผมเล่นเส้นกลางลงมาเล็ก
เสียงกลางลงมาเล็กเนาะเออ
ครับแต่ว่า หนึ่งให้วงนอกดี
ครับวงนอกหมายถึง
หมายถึงเวลานกวงนอกมันขั้นอยู่นอกบ้านเขาเก่ง
เออ
บ่บ่ปะบ่ทิม
เออ
เข้าวงในมายิ่ง
ยิ่ง บีบเลยที
โอ้ยคักกันนะ
บีบให้เยียบเลยมันบ่
เออแล้วก็นก
เออเออครับ
นกเข่งก็อย่าเอา
เออถ้าเออถ้าถ้า
เอานกพอดี
ดุมากก็ไม่ดี
ไม่ดี
เออเข่งเข่งนี่หมายถึงดุนะครับอ่าดุมากไม่ดี
เออ ต้อง
ถ้าออดอ้อน หนักเบาเออถอย
เออมีหนักมีเบา
เออเวลาขันก็คูเออเวลาเรียกเรียกไปก็เดินไปเรียกไปแล้วก็คูเดินเดินกลับ
เออแล้วเวลาเข้าคู
เออ เออ
มันก็หยุด
ครับ
เวลาเขาหยุดมันจะคู
เออสลับกันไป
พวกเออพวกนี้จะเป็นนกหมาน
เออถ้าพวก
แล้วถ้าวงในไม่ทิ้งก็คือโอเคจบแค่นี้
เออโอเคจบแค่นั้นถ้าสมมุติว่า
เออ
พอเข้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเป่าสากเลย ไม่ไม่พูดนั่งตัวรีบ
เออ โอ้ยหลกขนมันจะปลา
กระโดดขนมาแต่ปาก <laughs> ส่วนมากส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ว่านกตัวเองเล่นวงในไม่ดี วงนอกนี่พอได้อยู่เรียกนกเข้ามาพอนกเข้ามาร่วมถึงใกล้ตัวนะครับ จะไม่ขันจะไม่พูดไม่จาไม่ไม่เรียกนะครับบางทีไม่เรียกก็ดีใช่ไหมป๋า
ดี
เออไม่เรียกก็ดีขอแต่ให้เขา ได้ เอ่อเหมือนเหมือนอาการสู้เดินพองขนวนไปวนมาเขาไม่พูดก็ช่างเขามีภาษาในตาของเขาอยู่นะครับเขาเดินพองขนแล้วก็เดินกวนตีนพูดง่ายๆถ้าภาษาบ้านนอกว่ากวนตีนเออกูไม่พูดเนี่ยกูจะถึงจะเอามึงตลอดมึงมากูก็ถ้าตัวไหนที่นั่งจ้องอยู่นะครับบางตัวก็เป็นนกดีอยู่ที่เราเคย
เออ
ที่เราเคยเห็นนะครับที่ ไปซื้อมากับอาจารย์ท่านอื่นๆเราไปเห็นแล้วเขาทำเขาเขาเคยเล่น แต่บางทีเขาอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ก็เขาก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับนกป่าได้ถ้ากูเพียงพล้ำไปกูโดนเขาตีใช่ไหมป่า
เอามันมีมันมีขึ้นมีลง
เออ เออไม่มีขึ้นมีลงไม่ใช่
ฤดูกาลมันลงอย่าไปเล่น
ใช่มันมันมีขึ้นมีลงนกนกนี่ไม่ใช่ว่าจะขึ้นตลอดนกเขาใหญ่นี่ไม่ใช่ขึ้นตลอดนะครับมันมันมีเวลาขึ้นของเขาแล้วก็เวลาลงลงแล้วก็ขันเป็นคนละตัวเลยนะ
คนละตัว
เออนั่นแหละอันนี้เราก็ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าจะถอนขนอย่างเดียวถ้าหมายถึงว่านกเนี่ยที่เราไปฝึกนะ
อืม
ที่เราไปฝึกเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นไปครั้งสองครั้งไม่เป็นไรครั้งที่สามที่สี่มาก็เหมือนเดิม ถ้าอยู่บ้านขันดีๆก็สมควรอยู่อันนั้นนะเนาะ
อืม
<laughs> อันนั้นสมควร
นกฟัง
ถ้าเอามาฟังบ้านดีแต่อย่าไปทำเขา มันบาปอย่าไปอย่าไปทำร้ายเขาเลยนะนะแล้ว แล้วทีนี้ป๋ามีอะไรดีๆที่จะชี้แนะน้องๆ เอฟ ซี หรือเปล่า
มันก็คือว่าไปนั้นมันแน่ซะเลยบ่เป็น
ว่า เออโอ้
พูดไม่เป็นหรอก
พูดไม่เป็นต้องต้องถามมา
แต่เข้าป่าแล้วมา
เออแต่ต้องถามเท่านั้นเออถ้า อยากจะ เออเลี้ยงนกนี่อยากจะให้ขึ้นเร็ว ป๋า มีวิธีอะไร ชี้น้องๆลูกๆหลานๆมือใหม่ครับ ให้ขึ้นเร็ว
ก็เลี้ยงเลี้ยงธรรมดาที่เลย
ดูแลแบบไหน ครับ
แต่ก็อย่าให้คาด หนึ่งนกเข้ากินแต่เขาบกกินดินมันก็ตาย
เออไม่กินดินก็ตาย
นกเนี่ยดินต้องกิน
ครับดินต้องกินถ้าไม่ได้กินดินก็ท้องอืดเนาะเออผินสิวเป็นฝ้า
เออ ครับ แมนถูกต้อง
อืมนั่นแหละ เพราะว่าพวกนี้อาหารอ่าพวกดินเนี่ยคือสิ่งที่ช่วยย่อยเพราะว่านกพวกนี้มันมีอ่ากระเพาะสองกระเพาะ
แมน
มี อ่ากระเพาะบนกระเพาะล่างนะครับช่วยย่อย อ่าก็มีนกเยอะแยะมากมายนะครับจักรพงศ์จะไม่เดินให้ดูนะครับมีแต่คัดเน้นๆทั้งนั้นนะครับนก อ่าปาเลก็มีแต่นกมงคลแล้วก็นกต่อที่มันหมานนะครับตัวหมานนี่จะให้หรือเปล่าเนาะว่าเป็นสิวเพิ่งจะหาย เอ่อว่าไปตอนไหนก็หมานตอนนั้นนะครับอ่าก็ อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ครับ อ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศร้า ดินดำ อ่า เพนียดต่อนกเขาใหญ่อาหารนกเขาใหญ่ผสมสมุนไพรจักรพงศ์นะครับก็ผลตอบรับพี่น้องดีมากนะครับที่เคยใช้ก็คืออ่าพี่น้องก็ ตอบรับว่าดีมากนะครับ สั่งคนละสองโลสามโลสี่โล โอ้เป็นสิบโลนะครับ บางทีเอาไปขายก็มีนะครับเขารับจากจักรพงศ์ไปแบ่งขายอีกทีหนึ่งครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจและให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ก็คุยมานานพอสมควรนะครับ ก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มาหาป๋าเลก็ ดีใจมากครับที่เจอป๋าครับต่างคนต่างไม่ได้เห็นกันประมาณสามปีครับ <laughs> ไปทักทักไปในไลน์ไปแกก็ทักมาพอดีจักรพงศ์ก็ยุ่งยากไม่ได้ไป โทรหาแกนะครับ ก็เจอกันแล้วก็ดีใจครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook แล้วก็ไลน์จักรพงศ์ TikTok จักรพงศ์นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ